สำหรับช่วงนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้ปกครองนะครับทุกๆท่านนะครับ ซึ่งในช่วงทำพิธีนะครับ หน้าเวทีถ่ายภาพสวยๆนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนี้ไปแล้วในวันนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ
มอบเกียรติบัตรบัณฑิตน้อยนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนนะคะ ที่มีความตั้งใจเอาใจใส่ในการเรียนการสอน แล้วก็นักเรียนจากศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดโบสถ์นะคะจำนวน สิบหก คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวัดโบสถ์จำนวน หกสิบ คนนะคะ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดโบสถ์จำนวน
เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จ ของบัณฑิตน้อยที่ได้รับเกียรติบัตรในวันนี้ และคณะผู้บริหารทุกท่านต้องระดมทรัพยากรรวมถึงบุคลากรในการจัดการศึกษาความสามารถมีความรู้และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไปขอให้บัณฑิตประเทศชาติต่อไปเชื่อฟังคำสั่งสอนครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ดิฉันขอขอบคุณ ผู้ที่ให้ความร่วมมือเสียสละผู้ปกครองคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาท่านสมาชิกผู้
เด็กชายพงศกรโชติรักษา เด็กชายธีรพันธ์กิ่งมั่น เด็กชายก่อพงดี